ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับมา ตบมือ นะครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับผมต้องขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนดึกมากเลยนะครับเลยไม่ได้ลงคลิปตอนเช้าให้นะครับเลยวันนี้เลยมาลงคลิปตอนเที่ยงนะครับผมมา เมื่อทำคลิปอยู่ดีนะครับเลยไม่ค่อยได้นะทุกคนนะ นักเรียนนอนดึกนะครับผมก็เลยตื่นสายเลยนะครับมาก่อนอื่นเลยนะทุกคนนะก็ต้องขอบอกว่า คลิปนะครับผมหลายคลิปเลยนะครับที่ยังไม่ออกนะครับตัวละครที่ยังไม่ออกนะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับจะได้ออกสักทีนะ ID นี้มาดู ID นี้ละกันนะครับเงินทั้งหมด8ล้านเบลีนะครับผมเลเวล 1466 นะครับผม stack นะครับ stack เหมือนเดิมนะครับผมอัพมารีกับพลังป้องกันให้นะครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับผม แล้วก็มี item นะครับมากมายเลยนะฮะสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับมีผลไฟด้วยนะครับและ ID นี้เป็นผล diamond นะทุกคนนะอ่ะแล้วก่อนที่ผมจะแจกรหัสนะครับผมขอบอกเลยว่าผมจะสุ่มผลเหมือนเดิมนะครับจะสุ่มผลให้เหมือนเดิมนะครับใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้สูตร10วินะครับผมหมุนรอบตัวเอง10วินาทีนะครับบอกเลยได้ผล1ล้าน นะไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองดูนะฮะต้องลองดูนะฮะ ก็นะครับฝากด้วยแล้วกันนะฮะช่วงนี้ก็จะมีการ stream เกิดขึ้นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับผม นะฮะเรือทุกคนผมเจอเรือว่ะผมโดนยิงผมโดน ยิงก็ยิงไม่โดนไว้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  ทุกคนเลย ทุกคนโอ้โอ้โอ้ยิงแม่นอย่างวะเอ้ยมาแล้ว ไหวไม่เดินไม่เดินไม่เดินไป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  ทุกคนต่อสู้กันอยู่นะ ต้องต่อสู้เจ้าทะเลอยู่ว่ะ ใช่ไหมอ่ะนะครับอ่ะนะครับผมง่ายๆสั้นๆเลยนะคลิปนี้ ผมขอแค่25ไลค์ ช่วงกลางวันด้วยเนี่ยขอ25ไลค์พอแจกเลย ID นี้นะครับผม นะฮะนะครับฝากขอแค่25ไลค์เองนะครับทุกคนนะฝากหน่อยละกันนะครับผมใครที่อยากได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยละกันนะครับ อ่ะเราจะไปสุ่มผลกันละ แล้วก็ช่วงนี้นะครับผมก็มี stream นะครับBlox fruits นะครับผมใครที่อยากมาดูก็เข้ามาดูได้เลยนะครับผม นะ จอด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 นะครับเอ้ยไม่ถึงอ่ะทุกคนเราต้องเข้าไปใกล้ๆอีกนะ นะครับผมอ่ะโอเค ไปแล้วครับผมอุ้ยทุกคนไม่ได้อีกนิดเดียว โอ้เอาใหม่อีกนิดนึง โอเคประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้แล้วผมก็จะขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่งนะ วับ เอ้ยทุกคนผมขึ้นไม่ได้ <laughs> ผมขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวผมเทียบท่าเรือก่อน โอเค ปรับโอ้โหทุกคนติด ไม่ต้องขึ้นละ ประมาณนี้ดูซิว่าจะได้ไหม โอเคประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเคมา ไปต่อครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ดูถึงตอนนี้ยังไม่กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม เพราะว่าป้องมหาเทพแบงค์แจกรหัสทุกวันเลยนะฮะลงคลิปใน YouTube ให้ทุกวันเลยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์หน่อยครับผู้ติดตามก็ครบ 10,000 แล้ว บอกเลยว่าผู้ติดตามครบ 10,000 เมื่อไหร่นะผมบอกเลยตึงๆนะฮะอ่ะ มาดูผลที่ขายกันดีกว่ามีผลอะไรบ้างนะครับผมผลสโมกนะทุกคนเอ้ยผลแสงว่ะทุกคน เอาเรื่องว่ะ ซื้อผลแสงไหมทุกคน มาเรามาสุ่มผลกันดีกว่านะครับมันจะวนทั้งหมด10 ครั้งนะครับทุกคน จะวนทั้งหมด10 ครั้งนะฮะมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับผม ไอพ่อค้าคนกลางจะงงไงเฮ้ยต้องการอะไรกันแน่วะปุ๊บโอ้โหเนี่ยสโมก ไม่น่าพูดถึงเลย พอพูดถึงสโมกมาเลย โคตรแซดเลยคนดู นะฮะผลไดมอนด์แล้วกันนะฮะ โอ้โหเป็นไงทุกคนเท่ไม่มีจะกินเลยนะ ขอลองหน่อยละกัน เจอผลไดมอนด์หน่อยละกัน เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ โอเคก็มาดูรหัสกันดีกว่านะครับเล่นกันมานานแล้วนะครับ รหัสนะครับมีอยู่ อยู่ว่านะครับผมรหัส ID นะครับผม G H D F O จุดจุดจุดนะฮะส่วน password นะครับผมก็ นะครับผม password ก็ G H D F O จุดจุดจุดนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ID นี้เนาะก็เอาไปเล่นกันได้แล้วกันนะครับผมผลไดมอนด์นะทุกคนนะ แล้วก็มีผล smoke แล้วเมื่อกี้สุ่มได้ โคตรตึงเลยนะฮะก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับฝาก สำหรับวันนี้ คลิปนี้25ไลค์นะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้มาเลยแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะแล้วเจอกันใหม่ฮะ ได้เวลา ขา มุย